สวัสดีจ้าทุกๆ คนเด้อจ้า อันนี้ก็คือสถานการณ์อยู่ที่บ้านโพนเด้อจ้า อยู่ที่บ้านโพน ตอนนี้จ้ะ เป็นยังไงสถานการณ์รถติด บ้านนอกรถติดเด้อจ้า บ่แม่นติดตั้งแต่อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย โน่นด้านหลังก็รถติดเหมือนเดิมจ้ะ ติดเป็นประมาณบ่ต่ำก็ 5 โล 10 โลจ้ะ นี่ก็เป็นสถานการณ์สดๆ นะจ๊ะ บริเวณบ้าน ว่าล่ะ ก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันนี่แหละจ้ะ สถานการณ์ ไป <laughs> โอ้โห สุดยอดมากๆ ในการไปฮอดงานแล้วก็บ่รู้จ้ะ อันนี้ก็เป็นชนบทเด้อจ้ะ ชนบทนะคะ แต่รถติดจ้ะ เป็นยังไงจ๊ะ บ้านนอกบ้านนาเฮารถติด สถานการณ์ติดจักประมาณ 5 โล 6 โลพุ้นละจ้ะ อันนี้ก็จ้ะ เป็นยังไงด้านหลังก็ติดคือกันเด้อจ้ะ <laughs> บ้านนอกรถติด สถานการณ์คนสิไปดู งานประจำปีของบ้านโพน งานบุญบั้งไฟจ้ะ ผู้คนก็ให้ความสนใจมากมายจ้ะ ข้อยสิลงย่างเอาดอกจ้า <laughs> ตอนนี้ก็มาถึงงานบุญบั้งไฟแล้วเด้อจ้ะ หมู่เจ้าเบิ่งเอาโลดว่ารถน้อยรถหลายส่ำใด พุ้นล่ะ ป๊าด พุ้นล่ะรถแห่
จอดตรงนี้แล้วเดินนะครับ
เดินไกลหรือเปล่าคะ
ไกลบ่ครับ ไม่ไกลก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก พอเดินอยู่
ดูโลดจ้ะ สถานการณ์สดๆ พุ้นล่ะจ้ะ โอ้ย เป็นยังไง มาบุญบั้งไฟบ้านโพน บ่แปลกดอกจ้า ที่ว่ารถเป็นหยังคือติดคักติดแน่แท้ พุ้นล่ะ เอ้ย โอ้ ติดคักติละ ตอดตอดเด้อจ้า ตอดตอดไป จอดไกลบ่ เป็นจังไดจ้า ขี่ซ่าๆ แน่เด้อลูกพี่ <laughs> ตอดตอดไปเรื่อยๆ ไปหาหม่องจอด โอ้ย หมู่เจ้าเบิ่งรถจ้ะ สถานการณ์เป็นยังไงจ๊ะ คนหน่อยคนหลายคนจังได้จังมาให้ความสนอกสนใจคักแน่แท้ ถ้ารอเบิ่งงานเพิ่นเด้อจ้า ว่าจะอลังการงานสร้างแค่ไหน โอ้ย อ่อนซ่อนเขาอีก อ่อนซ่อนก็คือสะออนนั่นล่ะจ้ะสะออนงานเพิ่น ตัวละ มาทุกหน่วย มาทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ มาทุก เขาเอิ้นว่ามาทุกภาคจังหวัด ในที่สุดก็หาหมองจอดได้จ้ะ นี่ โอ้ยซาซาเด้อลูกเพ ไม่ได้ไป หยับไปอีกโน่นโน่นโน่นด้านนู้นก็ได้ มันค่านั่นเพิ่นพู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 น นั่นคางกลางเต้นก็ได้ ไปคางเต้นคุณพี่ ในที่สุดก็หาที่จอด โอ้ย ว่ามันสิว่าได้จ้ะ มองเพื่อเทศบายสีตัวนี่ นี่แหละจ้ะ สถานการณ์อยู่ที่บ้านโพน ไม่ อันนี้ไม่เอา รถติดจ้ะ เดี๋ยวนี้กำลังสิขบวนแห่มาล่ะ ขบวนแห่กำลังสิแห่มา
ล่ะแค่นั้น ประตูปะ
เป็นจังไดจ้ะ นี่คือการแห่บุญบั้งไฟฮะ อยู่ไหนจะหนูจะอยู่ไหน นู่นบั้งไฟกำลังสิมาล่ะจ้ะ โน่น ขบวนแห่กำลังจะเลื่อน เคลื่อนขึ้นมาให้หนู มาแล้วจ้ะ โอ้ยขบวนยิ่งใหญ่จ้ะ ขย้อนคนหลั่งไหลมากค่ะ จะกินไหมอีหนู เอาไหม รออยู่ที่นี่ก็ได้ สินค้าขาย
นี่แหละจ้ะ อยู่ในงานเพิ่นเด้อจ้ะ งานบุญบ้านโพน จังหวัดกาฬสินธุ์ งานบุญบั้งไฟจ้ะ บุญบั้งไฟเป็นตำนานงานบุญบั้งโพน เป็นจั่งใดจ้ะ อาจจะเป็นหวัดจักหน่อยเด้อจ้ะ ผู้พากย์นี่ อันนั้นก็คือผาแดงนางไอจ้ะ ผาแดงนางไอ เป็นจั่งใดจ้ะ ภายในงานคนหลายหลายจ้ะ ปุ้ย น้อยหลายหมู่เจ้าก็เบิ่งเอาโลดว่าเป็นจั่งใด คนน้อยหลายส่ำใด อันขี่ม้าอยู่นั่นก็คือผาแดงนางไอเด้อจ้ะ เป็นจั่งใด งานบุญบ้านโพน บ้านโพนอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านโพนนี่ก็คือผ้าไหมแพรวาขึ้นชื่อลือชาล่ะจ้ะ ผ้าไหมบ้านโพนเพิ่นว่า <coughs> นี่ เป็นจั่งใดจ้ะ สุดอลังการมากๆ ขบวนวันนี้ก็กำลังจะแห่ออกมาเด้อจ้ะ คนหลายหลายจ้ะ คนเยอะมากๆ พุ้น ขบวนกำลังสิแห่ออกมาจ้ะ เป็นงานบุญงานประเพณี บุญบั้งไฟจ้ะ มื้อนี้อาจเสียงเป็นหวัดแหบแห้งจักหน่อยเด้อจ้ะ เสียงอาจจะไม่ไพเราะ หรือว่าเป็นตาฟัง ป๊าด เป็นสะออนออนซอนบ่จ้ะ คนจั่งใดจั่งมาหลวงมาหลายคักแท้ พุ้น ใกล้ไกลปานใดก็มากรุงเทพฯกรุงไทยก็หลั่งไหลมาเด้อจ้ะ มาดูบุญบั้งไฟอยู่ที่บ้านโพนเด้อจ้ะ นี่บ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์ งานขึ้นชื่อลือชา ไอ้ผ้าไหมจ้ะ ผ้าไหมบ้านโพนเพิ่นว่า ก็เลยมีงานบุญบั้งไฟจัดแห่แหนอลังการงานสร้างนี่แหละจ้ะ อันนี้ก็คือขบวนฟ้อนรำนะคะ พุ้นล่ะ เป็นจั่งใดจ้า งามคักบ่ งามคักบ่ เหล่าสาวงามจัดมาเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านมาเด้อจ้ะ ขบวนฟ้อนรำแบบนี้ งานอลังการงานสร้าง บุญบั้งไฟบ้านโพน ถ้าหากผู้ใดบ่ได้ไปปีนี้ก็ปีหน้าก็ค่อยไปใหม่จ้ะ ปีนี้ก็เมื่อวันสุดท้ายจ้ะ การแห่แหนฟ้อนรำแบบนี้ ไม่มีปัญหาจ้ะ ผู้ใดอยากเบิ่งก็เบิ่งคลิปนี้ ปีหน้าจั่งค่อยวางแผนใหม่ว่าจะไปบ่ไป ฉันก็เพิ่งไปปีแรกคือกันจ้ะ งานบุญบั้งไฟบ้านโพน บ้านก็ไม่ได้อยู่ไกลจากตรงจุดนี้เท่าไหร่ ก็เลยมีเวลาสิได้ไป ไปสะดวกง่ายจ้ะ อยู่ติดสมเด็จ ฉันก็อยู่กาฬสินธุ์จังหวัดเดียวกัน บ้านโพน บุญบั้งไฟขึ้นชื่อลือชา เพิ่งไปดูครั้งแรกเหมือนกัน อลังการงานสร้างหลายๆ เด้อจ้ะ ถ้าหากผู้ใดอยากไปอยากชมอยากเบิ่งก็ไปเลยเด้อจ้ะ บุญบั้งไฟบ้านโพน บ้านโพนขึ้นชื่อลือชา ผ้าไหมนี่นะจ้ะ งามงาม เพิ่นก็โชว์ผ้าไหมพร้อม นี่จ้ะ เป็นจั่งใดจ้ะ งามคักบ่ สุดยอดของงานจัดได้สุดยอดอลังการมากๆ นะจ๊ะ คนนี่ โอ้ย ประมาณ อย่าสะว่าหมื่นเนี่ย เป็น 20,000 20,000 30,000 พุ้นล่ะจ้ะ คนหลั่งไหลไปอยู่ตรงจุดนี้ ทิวทัศน์ตอนแลงยิ่งสวยจ้ะ นี่นะจ๊ะ สมัยแต่ก่อนน่ะก็จะมีแบบนี้ ก็จะมี อันนี้คันโซ่เด้อจ้ะ คันโซ่ เพิ่นจำลองว่าสมัยก่อนหน้านั้นก็จะมีฟีลบรรยากาศแบบนี้จั่งซี้แหมจ้ะ คนก็แห่แหนไป เพื่อจะได้ดูวัฒนธรรมเก่าๆ สมัย 100 ปีมาแล้วจ้ะ อันนี้